เฮ้ย นี่เราอยู่ที่ไหนกันเนี่ย เฮ้ย บักกล่องน้ำส้ม บักเหลี่ยม บักเหลี่ยมเตอะ นี่เรามาอยู่ที่นี่ได้ยังไงหรอ อุ๊ย อันนี้น่าจะเติม ก็ก็ไม่รู้ ไม่รู้เหมือนกัน จะมาถามฉันได้ยังไง อยู่ไหน อยู่ไหน ไปถามพ่อ ไปถามแม่สิ เจออะไรวะ ทำไม โอ้ยตก จิบ นี่มัน Fire เคยเห็นไหม Fire Fire เคยเห็นแต่ไฟ นี่มันพลังวิ่งไว อาจจะไวกว่า เออ นี่มันอะไรกันเพื่อน Five Nights at Freddy เหรอ อ้าวเพื่อน เพื่อน เด็กมันร้องฟูมไฟหมดแล้ว เพื่อน อ้าว ปิดทำไม เฮ้ย เพื่อนตาย โอ้ โอ้ เรารอด ไม่เสียตังค์ คุ้ม อีแล้วมันมีวิธีการที่เราจะออก ไปจากที่นี่ได้ไหม มีบ้างไหม มีบ้างไหม มีเสียงหลงแล้วเนี่ย มีบ้างไหมเพื่อน ไม่มีหรอก แกถูก ใครไม่รู้จับมา ข้าก็ไม่รู้เหมือนกัน ลองไปถาม ไปถามใครสักคน แล้วเราไปถามใครได้อะ ผู้สร้างเกมเท่านั้นแหละที่จะรู้ ใครวะ เฮ้ย Doctor Strange อาจจะเป็นทางออก อุ้ย โอ้โห นี่มันอะไรกันเนี่ย นี่เป็นลูกไฟสายมรณะเลย ว้าว อุ้ย Long live love ลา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 เฮ้ย เฮ้ย เพื่อน ฆ่าเพื่อนแล้วเหรอ จะเผาเลย เผาเลย ประตู Doctor Strange บ้าๆนั้น มันทำให้ข้าตาย ทำไม ข้าแค่เป็นกำนัน กำนันทำงานปกติ และอยู่ดีๆฉันต้องไปอยู่อย่างนี้ หยุดบ่นได้ละ เหมือนกัน เหมือนกัน หยุดบ่น หยุดบ่นเล่นต่อเหอะ เกมจะได้สนุก เออ เชื่อ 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 โอ้โห นี่มัน Interstellar ปะเนี่ย อึบ อึบถ้าตกลงไปมันจะเป็นไงวะ อึบตก โอเค เฮ้ย ส่วนอะไรวะ เพื่อน ตกเยอะเกินไปมันก็อาจจะไม่ดี อุ๊ย พิซซ่าฮัทหนึ่งหนึ่งเก้าศูนย์ นี่มัน โอ้โห ลุงยักษ์ ช้างช้างช้างกางกวยช้างช้างเขียวสารศึกรูปทับปาตาถือไม้ล่างเกโบได้ ฮะ เออเพื่อนเมื่อกี้เกิดอะไรขึ้นข้าเผาตูดลุงไปไงลุงก็เลยตาย เพื่อนละของแท้โอ้ย จะจุดไปทำไม เปลือง ก็ซื้อของขาย เอาไป คืออะไรอะเพื่อน มันมีแต่พิซซ่าฮัทอะเอาไหม โอ้โห โอ้โห นี่มัน ซีบีดีดอบดอบ yes ซีบีดีดอบดอบ yes เออ The Creator เหรอ เอ ไอ ฆ่าผู้เดียว อุ้ยตาแดงเชียว เฮไฮด้าปะเนี่ย เฮไฮด้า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 เออ เออมันมาแล้วเพื่อนเพื่อน โอ้ โอ้โหโอ้โหโอ้โห เพื่อนดูมีความทนทาน เราแอบ เราทำตัวเนียนๆไว้เพื่อนเราไม่ตายหรอก ถ้าเราทำเนียนเห็นไหมไม่ตายถ้าเราหลบอยู่ในเนี้ย ใช่ไหมคุณนุ๊ก
พูดอะไรวะ ไม่เข้าใจเลย
ก็กำลังจะบอกว่า ให้เราแอบอยู่ในลิฟต์เท่านั้นเอง เออเข้าใจอะไรยากวะ อุ้ย ตายแต่เช้ามืดเลยเพื่อน แต่เราก็อยากไปสัมผัสเออแอบอยู่ในลิฟต์เพื่อนแอบอยู่ในลิฟต์ โอ้ Star Wars เพื่อนเจอ Star Wars เออเออ เออพิซซ่า พิซซ่า เออ โอ้โห บักเขียว นี่มัน ยานอวกาศ มันมาแล้วเพื่อน มันจะฆ่าพวกเรา วิ่งอ่ะ เขียวเชียว ทองอาราม อารุ่มเจาะ อุ้ยมันไวอ่ะ เออ โอ้ย ระวังตัว เป็นไงบ้างเพื่อนยังอยู่ดีใช่ไหมเออผมขออนุญาตจีบได้ไหมครับคุณนุ คุณนุขอจีบได้ไหมครับ เฮ้ย ได้ค่ะ คู่รักในเกม เฮ้อ ไอ้นูกับไอ้หัวทอง เสียงหลงเลยเนี่ย เฮ้ยปักเขียวอีกแล้วเหรอ ซุสเหรอ เทพซุส ทุกคนเตรียมหลบเทพซุส ซุสโซมอ่ะ มาเรามาแอบมุมบ้านกัน อุ้ยสุดลังทอง หรือว่าโดนไฟเผาไหม้วะเพื่อน มาเรามาถ่ายรูปกับเทพซุสกัน เอ้ยเพื่อนอย่าดัน แชะ ได้สัมผัสซุสอย่างใกล้ๆ เฮ้ย ใครอยู่ ดีนะพวกเราไม่ได้อยู่ข้างในอ่ะ อยู่ข้างในอากาศข้างในเป็นไงบ้าง อากาศข้างในเป็นไงบ้าง เลิศ เฮ้ยบักนูบยังอยู่อ่ะเนี่ยขออนุญาตนะคือผมอยู่ตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงอะครับผู้ เป็นเซลล์ขายพิซซ่า ไปต่อไม่รอแล้วนะ โอ้โห สนิมขึ้นอย่างนี้ยังใช้ได้กันอีกเหรอ ฮะ ใช้สมองส่วนไหนคิดกันเนี่ยไอ้ ยูทูบเบอร์ดาวเด่น คุณนาวาย คุณ เอ็น วาย เฮ้ย ยูทูบเบอร์ดาวเด่น อะไรวะ ทำเพื่อว้า บักเขียวเหรอ ทำไมมีคนตาย บักนูบตาย ขอแอบด้วยเพื่อน ตรงนี้อาจจะปลอดภัยสำหรับพวกเรา ปิดได้ไหม ปิดกรงแล้ว โอ้โหไฟเขียวเชียว มันมาแล้วเพื่อน เห็นมันใช่ไหม นู่นไง เชิญหน้าสุดยิ่งใหญ่ คุณโจวี่ มันเข้ามาในคุกไม่ได้เชื่อฉัน เห็นไหม มันไม่ทำอะไรเลย
ผีกากจัดเลยว่ะ
ผู้สาวคนนี้พูดถูก หูฟังซื้อจากไหนวะ นี่ดูหมวกก่อนนี่คนไทยนะครับคนไทยนะครับไม่ใช่คนเขมรนะครับอืม ลิฟต์อยู่นี่ เอ๊ะคุ้นๆว่ะ ถ้าเราแอบ เราแอบเราแอบรอดอยู่แล้วตรงเนี้ย คือแบบนะ คือทุกคนจำจำไว้เลยมันมาไม่ได้ วิ่งแล้ว วิ่ง ถ้าเพื่อนรออยู่ตรงนั้นอ่ะเพื่อนมีสิทธิ์ตายสูงมากเลยนะ อ้าว เพื่อนกระโดด มันมาแล้ว มันไม่เข้ามาหรอก แม้มันเข้ามาไม่ได้ มันเข้ามาไม่ได้เห็นไหม มันเข้ามาไม่ได้ เออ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  ลาลา สะดุด เออลาลา อืมมันเหมือนเป็นแบบบ้านฟาร์มอ่ะเนาะ บ้านฟาร์มอะไรประมาณนั้น เพื่อน ถ้าผีเข้ามาพวกเราจะทำไงวะ อยู่นิ่งๆอยู่เฉยๆให้พระช่วย แค่นั้นตามนั้นคือจบ โอเค เฮ้ย Siren Head ได้ยินเสียงมัน จริงด้วยเพื่อน เราต้องไปปะทะกับเสียงเว้ย เสียงมันอ่ะมันทำให้เราตายไม่ได้หรอกหลบ หลบไป ทำไมเพื่อนตาย ไม่มีใครตายได้หรอกเห็นไหม ฮึ กล้าท้าทายกับมันไหมล่ะ ฮึ นี่ผมนี่ดาวเด่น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  ดาวเด่นเลย ผมมาดาวเด่นเว้ย ผมสิบวก นะจ๊ะ ไปไปเราเต้นเต้นเต้นหาเต้นก่อน นี่เหมือนเราอยู่แบบในห้อง หรือว่า ไอ้ Slender Man Slender Man มีสิทธิ์ไหมคะ แอบแอบแอบมุมหลังโต๊ะบอกเลยมันเข้ามาไม่ได้ มันเข้ามาได้เนี่ย จริงด้วย แอบแอบก่อน มันเข้ามาไม่ได้หรอก เพื่อนใช่ไหม คุณนาวาย เข้ามาได้ไหมล่ะ เห็นไหม อย่าท้าทายอำนาจมืด ฮะ ฮะ เออ เฮ้ย นี่มัน เอ้ย สนามเล่นที่เราโดนจับมานี่นา เย้ โอ้ย เย้ เราผ่านแล้ว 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 เย้ ก็จบกันไปแล้วนะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้ด้วยนะ และอย่าลืม กดติดตามกันด้วย นะ เดี๋ยวกำนันมาเล่นให้ใหม่ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย